XPeng มาจริงแล้วก็มาเร็วมากนะครับ คันนี้ขายจริงแล้วนะครับ เจ้าตัว G6 คันนี้ขายจริงในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าน่าสนใจน่าจองไหม ตัวนี้มีด้วยกัน 2 รุ่นย่อยเลยนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่น long range รุ่นเริ่มต้นเนี่ยมันจะวิ่งได้ 445 กิโล แล้วก็ในตัวท็อปวิ่งได้ 570 เลยนะครับ เป็น long range เนี่ย 570 เป็น WLTP ทั้งคู่เลยนะครับ คือวิ่งได้ไกลมาก น่าสนใจนะ แล้วเปิดมาราคาดีด้วย 1.5 ล้าน แล้วก็ 1.7 ล้านนะครับ จอง 10,000 ถึง 20,000 บาท ถ้าใครสนใจก็มาจองกันได้ มันมาเร็วอะ XPeng มาเร็ว ถ้าใครจองก็จะได้รถประมาณเดือน 7 เดือนกันยายนนะครับ ประมาณนั้น อีกประมาณ 4 เดือนจะได้รถนะครับ โอ้แล้วสวยอยู่นะ ดูดิ นี่คือโลโก้ของ XPeng นะครับ แล้วก็เป็นไฟ LED แบบนี้ ยาวไปเลยอะแต่รถเขาใหญ่ใช้ได้นะครับ นี่ไฟมีไฟตัวล่างไฟเป็น 2 ดวงด้วยนะครับ ไฟตรงนี้ แล้วก็มีการ อันนี้คือแบบเป็นสเปคจีนอยู่นะ เพราะว่าตัวนี้เป็นพวงมาลัยขวาไอ้พวงมาลัยซ้ายอยู่ที่จะมาโชว์ ยังไม่มีพวงมาลัยขวามาโชว์นะเพื่อนๆแต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาทำเร็วมาก <laughs> เขาจะขายได้เร็วมาก เปิดจองแล้ว ล้อโคตรใหญ่ ล้อกี่นิ้วเนี่ย อันนี้เป็นล้อเฉพาะยาง EV โดยเฉพาะด้วยนะครับ มีคำว่าเป็นแบบโห ได้ล้อ Pilot Michelin Pilot Sport EV ล้อโคตรแพง ล้อ 20 นิ้ว แพงมาก ล้อยังดี ยางยังดี ก็จะมีกล้อง มีคำว่า XPeng ตรงนี้นะครับ นี่มีกล้อง ก็มีกล้องรอบคัน มีเซ็นเซอร์ต่างๆ เนาะ เป็น frameless ด้วยนะประตูแบบซ่อน นี่แล้วก็กระจกเป็นแบบ frameless เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายดีกว่าว่าด้านท้ายใหญ่แค่ไหน เป็น LED สวยมาก โห ด้านท้ายไปอย่างกับ BMW XI อ่ะ iX อ่ะ ด้านท้ายไฟยาว เหมือนอวตารด้วย เหมือนไฟหน้าอวตารด้วย เหมือนหลายแบรนด์เลยวะโห ดูโชว์คำอย่างใหญ่ พื้นที่เก็บของนี่ใหญ่มากเลยนะ พอๆกับฉางอัน เจ้าตัว L07 เลยมั้งเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ L ดิน่าจะเป็น S ไปตัว SUV อ่ะ ดูดิ ใหญ่นะครับ ที่เก็บของด้านใน เราลองปิดดู XPeng ไฟท้ายสวย โอ้โห รถจีนไฟท้ายสวยมาก เป็น LED ที่ใหญ่มาก เฉียบอะ เราไปนั่งด้านนั้นดีกว่าทุกคน ประตูกดปุ๊บ แล้วก็เปิดไปหน่อยหนึ่งแล้วก็เราก็จะเลื่อนด้วยเป็นแบบมี Welcome Seat ด้วยนะ ต้อนรับเรา ตัดบนตัดล่างด้วยนะ ดูดิ พวงมาลัยตัดบนตัดล่าง XPeng โอ้จอผมจะลองปรับเบาะซะหน่อยนะ ปรับเบาะขึ้นมาหน่อยดิ เงี้ยดิ มันงี้ดิ จะได้เห็นหน่อย โอ้แต่จอเขาไม่ใหญ่นะ จอเล็กนะ จอตัวนี้ สวยงามอยู่นะ นี่พวกก้านอยู่ด้านซ้ายนะครับ ก้านไฟเลี้ยว แต่ดูตรงนี้ดิ โคตรสวยเลย ลำโพงปะ ไม่ใช่ ไม่นุ่มมากอะ วัสดุหุ้มหนังมาทั้งคันเลย อันเนี้ย หุ้มจอไม่ได้ใหญ่ เวอร์เกินไปนะครับ จอกำลังพอดีเลย เนี่ย ปึ๊บ ตัวรถแม่ มีไฟ ไฟตรงนี้มันจะส่องมาตรงนี้ มีกันบอกอย่างนี้ด้วย
按方向盘滚轮和左右键可调节后视镜角度，
มีภาษาจีนโผล่มาด้วย
倒车下方后也可调节。
โอเค นี่คือภายใน นี่ SOS อย่าไปกดนะเพื่อนๆ นี่ไฟพามาอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ใกล้กันซะด้วย นี่มี ที่แต่งหน้าให้ ไฟแต่งหน้า ทั้งสองที่เลยนะครับ โห เรามาดู อันนี้เป็น แก้วน้ำ2ใบ ไม่ใหญ่ใบเล็กนิดเดียวเอง โอ้ โคตรใหญ่เลย จุของมาก แต่เบาะเขาดีว่ะ ที่ไปนั่งมาวันนี้ คันนี้เบาะดีมาก คันนี้เบาะนิ่ม คันนี้แบบนั่งสบายมากทุกคน Xpeng G6 เฮ้ย มันดีอ่ะ ดีนะ วัสดุดีภายในดีเลยอ่ะ ถ้าใครชอบหน้าตาเนาะ แต่ไฟท้ายโคตรสวยเลย แต่ ไฟหน้าถ้าใครชอบนะก็เหมาะนะครับ 1.3 ล้านกับ 1.7 ล้าน เอ้ย ไม่ใช่ 1.5 ล้านกับ 1.7 ล้าน มี2รุ่น มี 1.5 ล้านกับ 1.7 ล้าน โห แต่เบาะสบายมาก หลับได้เลยเนี่ย เอาจริงๆ เฮ้ย โคตรชอบ
โหภาษาจีนอ่ะบี
สบายมาก นอนได้เลย
หน้าจอภาษาจีน
ปรับได้ปะ
นี่น่าจะเป็นไวเลสไม่ใช่
อ๋อ อ้าว เบาะปรับระดับไม่ได้ แต่แบบ มันเป็นออโต้มาแบบให้เราพับได้ง่าย แต่แบบ <laughs>
นั่งไหม
วางของจริงอันนี้มัน
เบาะเขาแบบออกแบบมาให้นอนเลยอะ
อันนี้นี่คือนับเป็น SUV หรือเปล่าฮะ
วัสดุโคตรดี เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูอย่างนี้ก่อน นี่นะครับ
feeling ดีจัง
นี่เป็น เปิดออกมาเป็นที่ใส่แก้วน้ำ
นี่ปุ่มอะไร ไหนคุณลองถอยถอย
เฮ้ยคันนี้แบบ
ถอยแบบถอยออกจาก
คือดีอะวัสดุแบบ
ระยะ
มันดีอะ ลืมบอกว่าเบาะคู่หน้าเป็นแบบ มีนวดให้ด้วยนะ
ไม่เวลากดเสร็จแล้วคือมันถอยเก้าอี้ให้ด้วย
นี่ดู อย่างใหญ่แล้วก็คือกว้างมากนะ เดี๋ยวจะนั่ง ให้ดูอีก <laughs> กว้างแบบเหลือแบบโอ้โหพื้นที่เหลือมาก คันนี้แม่งเจ๋งว่ะ
ก็ดูถึกดีนะ
290กว่าแรงม้านะคันนี้ใช้ได้นะ ที่จริงมันปรับขึ้นได้นะทุกคนถ้าปรับขึ้นได้ก็จะเป็นแบบนี้นอนพอดีนอนสบายมาก
ใช่สวยเนาะ
อันนี้มันแบบนอนสบายมากกอไก่ล้านตัวเลย
ทำ
เบาะนุ่มด้วย โหถึงจะนั่งตรงกลางก็แบบโคตรสบาย เหลือๆแต่ถ้าแบบเบาะนอนลงเบาะปรับนอนลงไปนะนี่คือปรับนอนลงไปได้มันปรับได้ก็จะเป็นแบบนี้โอ้โหแบบหลับได้เลยอะปรับได้ โคตรดีอะเฮ้ย ดูแอร์ตรงนี้ครับมีแอร์หลังแล้วก็คอนโซลอย่างใหญ่ ด้านหน้าถ้าดูผ่านจากตรงนี้โคตรสวยอะ วัสดุนี่คือแบบนุ่มหมดเลยนะ โคตรดีว่ะ โคตรดี
คือนั่งแล้ว feel ดีอ่ะ
โคตรดี
เบาะคนนั่งเป็น memory seat ด้วยวะ
ไปกัน ไปกันเราออกจากรถกัน โหถ้าใครแบบชอบหน้าตาเจ้าตัว Xpeng G6 ผมแนะนำมากเลยนะราคา 1.5 ล้าน กับ 1.7 ล้าน ซึ่งโหภายใน นั่งโคตรดีเลยอะภายในนั่งดีมาก เดี๋ยวให้ดูคันนี้ โหมันน่าสนใจจริงนะอีก 4-5 เดือนจะได้รถนะเพื่อนๆถ้าใครสนใจมาจัดได้เลยนะครับ G6 มาจองกันได้เลยนะครับในตัวของ Xpeng โคตรน่าสนใจภายในแบบคุ้มค่ามากโหแบบสัมผัสดีอะแบบรู้สึกดีแบบอยากหลับเลยภายในอะ นี่คือแนะนำเลยนะครับเอาละครับวันนี้ก็น่าจะมีข้อมูลเพียงเท่านี้ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ